สำบายดี สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้กะพบพ้อกับสาวพอลล่าและกับบ่าวจอนนี่คือเก่าพี่น้อง หน้าตาดีมีหน้าเฮ็ด หากินหมานพี่น้อง มื้อนี้กะสิมาเลาะ มาหลายอย่างพี่น้อง มาใส่เบ็ดปลา ก็มาเก็บผักบง
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับพอลล่ารากินี รากินี รากินีนะจ๊ะ สวยกันยังกันสัก กะสวยกันอย่างคนซักกะหลายจ้า มื้อนี้กะพากันมาเลาะทุ่งนากับบ่าวจอนนี่กับบ่าวปรีชาจ้าพี่น้อง มาเก็บผักบุ้งไปผัด
แม่น
บ่าวจอนนี่เพิ่นอยากกินฉาบผักบุ้ง
แม่น ข้อยมักกิน
แม่น
ผักบุ้งหลายๆ
ตาหวานเนาะพี่น้องเนาะ มักกินผักบุ้ง
ผักกระเฉดอะไรหลายๆ พี่น้อง ผักกระเฉดกะกลางคุหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เต็ม
เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งดู
งามแท้งามว่า
พี่นะ เมื่อกี้ก็ลงเก็บผักกระเฉดพี่น้อง ยอดใหญ่ๆ งามๆ อ่อนๆ เสียงหักเปาะเปาะ เบิ่งฟังเสียงเด้อ สิหักให้เบิ่ง นี่ นี่ เสียงเด็ด
กรอบแท้เนาะ
แม่น กรอบดี
กรอบดีแท้ โอ้ย สิเมื่อนี่ก็สิตำบักหุ่งแซ่บๆ กินก่อนนะ
แม่นพี่น้อง มื้อนี้ก็สิตำบักหุ่งเด้อ ตำป่าเด้อพี่น้อง ไผอยากเบิ่งก็ท่าเบิ่งเด้อ
ไปเบิ่งแล้วกินน้ำซิมนำกันจ้ะ
แม่น ก็สิใส่หน่อไม้ ใส่ลูกชิ้นพี่น้องเอ้ย ตำป่า ใส่ผักกระเฉด ใส่ข้าวปุ้นบ่ ใส่หมี่เอา หมี่เฮามีอยู่เนาะ
แม่น
มักหมี่เด้ ก็สิใส่หมี่แทนข้าวปุ้นพี่น้อง
ใส่ข้าวเปียกก็ตำแซ่บเด้ ใส่ข้าวเปียกตำแซ่บเด้
แม่น
พี่น้องเคยกินตำเส้นลาวบ่ ตำเส้นลาวแซ่บเด้
แม่น
ลาวนิยมกินตำเส้นเด้อ
แม่นพี่น้อง ตำเส้นกะแตนเส้นข้าวเปียก เส้นคล้ายๆ คือก๋วยจั๊บญวน แต่ว่าเส้นจะเหนียวก่อน
เส้นร่อน เส้นหมี่เขาตำเบิด
แม่น เส้นอัน
แซ่บเสย เส้นมาม่า
แม่น ตำเส้นมาม่า ตำอันข้าวปุ้นพี่น้อง แล้วก็ตำอันเส้นเฝอนะพี่น้อง เส้นเฝอนะคนมักกิน เอาไปลวกแล้วก็ตำแซ่บๆ น้ำปลาร้ายั่วๆ พี่น้อง ส่วนหลายน้ำปลาร้าทางฝั่งลาวกะ คันว่าใส่ตำก็สิต้มเอง เพราะว่าสูตรไผสูตรมันพี่น้องเอ้ย
กินแห้งๆ เนาะ
แม่น กินปุกๆ จักหน้อย
แม่น ทีแรกว่าสิไปหาอำมารากากี พี่น้องเอ้ย ฝนก็ตก หนทางบ่ดีเลยบ่ไป
แต่ฝนตกหนทางบ่ดีก็เลยบ่ไป
แม่น
ทางเปื้อนพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านนอก
คนบ้านนอกบ้านนาเนาะ
แม่น ทาง
กินฝุ่นสุดฤทธิ์
ฝนตกไปสิกะทางมื่น ย่านรถล้มพี่น้องเอ้ย บ่กล้าไป
ศึกษาคนเมืองกรุงหนทางดีเด้
แม่น
หน้าตาดีมีหน้าเฮ็ด เฮ็ดกินแซ่บพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็มาเบิ่งเอาเด้อ มาซิมเอาเด้อจ้า
บงอันนั้นก็เลยสิเอาไป
แม่น
ผัดกินให้ตาหวานๆ พี่น้อง จอนนี่อยากตาหวาน
ว้าย ส่ำนี้ FC ก็จะละลายเลย FC บอก
ว่าสิไปหาเจ๊อำมาลาก็บ่ได้ไปดอกมื้อนี้นะ เพิ่น
หนทางบ่ดี
แม่น ทางบ่ดี แต่ว่าจอนนี่ว่าสิไปอันธาตุโพนอยู่เด้พี่น้อง มื้อแลงนี่นะ
เฮาสิไปบนบานศาลกล่าว
แม่น ไปบนบานศาล
อ้ายเอียเกาะ เอื้อยหรืออ้าย เอื้อย เอื้อยหยัง เมกาบ่
วาสนาอยู่อเมริกา เพิ่นก็
วาสนาอยู่อเมริกาอาจ้า เพิ่นก็สนับสนุนบ่าวจอนนี่เด้อ แต่ว่าก็ไหว้วานให้ไปเฮ็ดหยังให้จังซี่นะพี่น้องเนาะ เฮาก็เต็มใจแล้วก็ยินดีเสมอจ้า
ยินดีเป็นสะพานบุญให้เสมอเนาะ
จ้ะ
ก็อยากให้เอื้อยสมหวัง เฮาก็สิไปให้เพิ่น
นางก็อยากสมหวังได๋ นางไปนางก็เสร็จคือกันได๋ สมหวังเรื่องความฮักว่าซั่น ข้อยไปขอข้อยสิสมหวังอยู่บ่
แต่กำเจ้าแล้วเนาะ
อ้าว
พี่น้องเอ้ย บงก็ย้อนใหญ่ๆ
หลวงพ่อแทนคำเหลืองเพิ่นก็สิเห็นใจกระเทยอยู่บ่ ให้สมหวังกับความฮัก
ป่าข้าวพี่น้อง ไอ้บุกป่าข้าวเพิ่น
ไปหาเหยียบข้าวเพิ่นเด้อ
เพิ่นก็บ่เหยียบดอก ไปไป มา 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 เหยียบข้าวเพิ่นหลาย
มาเลาะท่งไฮ่ท่งนาเก็บผักเก็บปลากับบ่าวจอนนี่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ผู้บ่าวผู้ไทย ผู้ไทยปากสั่น
หลายคนบอกว่า อยากกินกับข้าวฝีมือบ่าวจอนนี่เด้ ไปเฮ็ดให้กินเด้อ มาโลดเด้อ เฮ็ดให้
อันนี้มันคือกอข้าวหรือกอหัวสิไค ฮะ มันกอข้าวหรือกอหัวสิไค คือมันใหญ่แท้
เพิ่นว่ากอหัวสิไค
โพดโพ
ผักบุ้งก็งามอีหลี
ออร่ากลางป่าข้าว มีอยู่ผักบุ้ง มาก็บ่ได้ให้เสียเที่ยวเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บทั้งผักบุ้ง ทั้งผักกระเฉด ทั้งคิดเบ็ดเอาปลา
ปลาหลายกระดอก พี่น้องเอ้ย บัดนี้ล่ะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว พี่น้อง อุดมสมบูรณ์อีหลี
แม่น
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว และในใจเจ้าเด้ มีจอนนี่อยู่บ่ FC ทั้งหลายเอ้ย
นี่ คารมกะสิมาแหละบัดนี้ พี่น้อง พอลล่ากับจอนนี่เป็นหมู่กันเด้อจ้า ผู้ใดอยากจีบเพิ่นก็ทักมาจีบโลดจ้า จีบได้จีบเอาจ้า ฟ้าวจีบเด้อ จีบช้าเดี๋ยวคนอื่นจีบก่อนเด้
ได้อยู่ จอนนี่บ่ติดดอก แต่ว่าสิติดหรือบ่นั่นก็แล้วแต่เด้อ
<laughs> แล้วแต่ติ เปิดรับจ้า แต่บ่รู้ว่าสิเปิดใจรับหรือเปล่านะจ๊ะ เปิดคุยแต่ยังบ่รู้ว่าสิเปิดใจรับหรือเปล่า จีบได้จีบเอา แต่สาวว่า โอ๊ย เกรงใจพอลล่า เป็นแฟนกับพอลล่าหรือเปล่า เป็นหมู่กันจ้าพี่น้อง จีบโลดจ้า เฟซบุ๊กก็ชื่อจอนนี่เด้อจ้า โอ้ย หอยอันนี้ก็หลายนี่ เจ้าคือบ่เอา
ฮะ
คือบ่เก็บเอาหอยนำแน่
หอยเชอรี่บ่
โดย
มันหอยตายบ่
มันหอยตายแล้วหอยไต
ฮะ มันตายแล้ว ไปบางทีบักนี่บักหลายงาม น้องเอ้ย ผักบุ้งน้ำก็สิคั่วแซ่บ ผักบุ้งที่เฮาซื้อตลาดเนาะ
แม่น
เอามาผ่า ผ่าเป็นต้นน้อยๆ
ใบมันบ่งาม เฮาก็เด็ดใบมันถิ่มเนาะ เอาเลย เอาแต่ลำ
เอาแต่ยอดมันพี่น้อง สิแซ่บกว่าผักบุ้งอันนั้นใด
อ้ายขอเป็นแรงใจให้
ใบพัดนี่
หมวกก็บ่เอามาใส่ เพิ่นอยากดำบ่ สาบแดดดำบ่
พี่น้องเอ้ย คันในเมืองกำน้อยๆ นึงก็กำ 20 บาทเนาะ
แม่น
คันอยู่ในเมืองนะ ผักบุ้งอันนี้แพงได้
20 บาท
แต่ว่าอยู่บ้านนอกเฮาก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องเอ้ย อยากกินหยังก็เก็บหาไปหา
ตามป่าตามเขาเนาะ อยากกินจิหล่อก็ไปขุดจิหล่อ อยากกินปลาก็ไปหาปลา อยากกินมดแดงก็ไปแหย่ไข่มดแดง อยากกินเห็ดก็ไปหาเห็ด
โอ๊ย ส่งค่อยกับพี่น้องเอ้ย ลูกเลย
คือว่าจะอ้วนขึ้นอยู่
อ้วนแต่ท้องหั่นติ แขนขามันส่ำเก่า ยอดใหญ่ๆ งามๆ
เริ่มฮ้อนแล้วเด้อ เริ่มฮ้อนแล้วเด้อพี่น้องจ๋า
แม่น
แดดเริ่มออกแล้ว เมื่อคืนนี่ฝนตก มื้อนี้ก็เวียงหลายพาพี่น้องมาชมวิวธรรมชาติ ท่งไฮ่ท่งนา เก็บผักเก็บหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ก็ขอฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวจอนนี่แหน่เด้อจ้า ผู้บ่าวส่ำน้อย เพิ่นดูแลครอบครัวทุกอย่างเด้อพี่น้อง ว่าสิเป็นเรื่องเงินเรื่องหยังทุกอย่างจ้า เป็นอ้ายคนโต
แม่น
ต้องดูแลครอบครัวทุกอย่าง
ก็คือเจ๊พอลล่าหั่นล่ะ อยู่ในบ้านกัน ตอนนี้อยู่ในบ้านกันแหละ ดูแลน้อง ดูแลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่กะเป็นชาวไร่ชาวนา บ่แม่นข้าราชการ บ่ได้มีเงินเดือน บ่ได้มีหยัง กะพ่อแม่ก็ต้องเฮ็ดนาไปวันๆ ตอนนี้ก็ต้องหาเงินพี่น้องเอ้ย ส่งน้อง ส่งโรงเรียน แต่บ้านจอนนี่ก็คือบ้านเจ๊พอลล่าล่ะ ส่วนหลายของกินก็บ่ค่อยได้ซื้อ ก็บ่ค่อยเปลืองเงินปานใด
แม่น
ฮ้อน แต่ว่าถ้าเริ่มไปตลาดซื้อกับข้าว ส่วนหลายก็สิเป็นจอนนี่เด้อไป พ่อแม่ก็สิแบบขี้อายพี่น้อง บ่กล้าเว้า บ่กล้าว่า ไปไสก็จอนนี่ ออกงาน ไปงานบ่ งานมัดแขน งานแต่ง
งานสังคมพี่น้อง
งานสังคม งานหยังกะเป็นหน้าเป็นตา เป็นกะแม่นจอนนี่เองไป พ่อแม่กะ
แม่น เป็นหน้าเป็นตาครอบครัวก็เป็นจอนนี่จ้า พี่น้อง ก็ซั่นก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฮ้อน
ได้หลายคักพี่น้อง
งามอีหลีเนาะ ผักก็ได้พี่น้อง เต็มกะละมังบักใหญ่ เฮาสิเฮ็ดหยังกินวะ หลายอย่าง
ผัดกินพี่น้อง เนาะ ถ้ากินตำบักอึตำบักหุ่ง สิตำบักหุ่งให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องน้ำลายแตกนำ
แม่น ไปเบิ่งนำกัน
จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวจอนนี่เด้อ จั่งใดก็มาคอมเมนต์หลายๆ ให้กำลังใจจอนนี่แน่
จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ แม่น กดซับสไครบ์ให้เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้
พี่น้อง เหงื่อค่อยละท่วมตัวแล้ว
จ้า จะได้กะส่ำนี้ก็เด้อจ้าพี่น้อง แม่น ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า แม่น ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเขาเด้อจ้า กะคลิปก็อาจจะบ่มีความเฮฮาปานใด
แม่น อาจสิบ่
แต่เฮาก็ถ่ายทอดชีวิตประจำวันไปเนาะ เพราะว่าเฮาก็คันไปหาเวลากากีก็สิมีทีมงานเฮฮาอยู่พี่น้อง
แม่น แต่ว่า
ของมันมีคนพาเว้าอะนะ
แม่น อันนี้ก็สิเป็นแบบหากิน
ครอบครัวก็สิเป็นแบบชีวิตเรียบง่ายพี่น้อง
ชีวิตประจำวัน แม่น
มีหยังก็กินตามธรรมชาติ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า
แม่นครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า